เจริญพรยอดกัลยาณมิตรทั่วโลกเนาะกองพลจักรพรรดิหัสวรรค์ทุกท่านวันนี้วันที่ สิบห้า เมษายนเราก็ยังอยู่ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์กันอยู่ ก็รถก็ติดกันพอสมควรนะวันนี้หลังจากที่ได้ตามข่าวตามคราวก็มีทั้งคนจะออกก็มีทั้งคนที่จะรีบกลับเข้ามาใน กรุงเทพมหานครก็จะเดินทางไปที่ไหนใกล้ไกลก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะสำหรับท่านที่กำลังเดินทางกันอยู่ส่วนท่านที่อยู่ที่บ้านอันนี้ก็หายห่วงสบายอกสบายใจก็ หน้าตาคนคุ้นเคยกันทั้งนั้นแล้วก็อยู่ในบรรยากาศที่คุ้นเคยรักษาอารมณ์รักษาใจกันให้ดีเดือนนี้เดือนพิเศษอาจจะร้อนนิดนึงนะอากาศแต่ข้างในใจเราเย็นอากาศข้างนอกก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วก็ช่วงนี้ เป็นช่วงที่ญาติญาติมารวมตัวกันก็ใช้เวลาตรงนี้ให้คุ้มแล้วกันเพราะว่า หลายๆท่านเนี่ยกว่าจะมารวมกันได้แบบนี้คือยากมากนะรวมแล้วสร้างบรรยากาศที่ดีแล้วจะให้ดีก็ชวนเข้ามานั่งสมาธิกับเราบ้างได้ยิ่งดีโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เด็กๆเล็กๆลูกๆหลานๆที่เรามีความรักห่วงใย เขาอยู่ จะได้เรียนรู้กรอบความคิดจะได้ค่อยๆปลูกฝังต้นกล้าสัมมาทิฏฐิให้กับพวกเขาไปนี่เป็นหน้าที่ที่ ปู่ย่าหรือว่าผู้ใหญ่หรือตายายหรือจะเป็นพี่หรือจะเป็นอาเป็นน้าแล้วแต่ เป็นสิ่งที่เราจะต้องปลูกฝังให้กับ เด็กๆกันนะนะเมื่อวานเราก็พูดไปแล้วว่าการที่มาใช้ชีวิตอยู่ในโลกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการทำมาหากินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปฏิบัติธรรมเนี่ย ความสบายเป็นเบื้องต้นที่จะทำให้เราเนี่ย เกิดความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาเพราะถ้าเมื่อไหร่ใจสบายเสร็จ มันจะค่อยๆคคลาย คลายตัวและความกดดันอะไรก็จะเบาลง กิเลสนี่ก็จะทำงานในฝั่งตรงข้ามนะก็จะบีบ คั้นกดดันแล้วก็ทำให้เอ่อเรียกว่าบังความคิดสร้างสรรค์ที่อาจจะเกิดจะคิดทำงานก็คิดไม่ออก จะนั่งปฏิบัติธรรมก็เครียดไปหมดนะนะ กังวลอึดอัดสารพัดสารเพอารมณ์ในเชิงลบจะเกิดขึ้น ถ้าเรา วางเขาเรียกว่าคลายใจไม่ได้เนี่ย เรามาเป็น ชาวพุทธมาเป็นลูกศิษย์ลูกหาวัดพระธรรมกายเนี่ย หลวงพ่อคุณครูไม่ใหญ่ท่านก็อยากจะให้เรามานั่งกัน แล้วระหว่างที่นั่งก็คือว่าให้ อันดับแรกเนี่ยมีสติ ดึงใจที่วิ่งวุ่นไปหลายๆที่เนี่ยกลับมาก่อน มีความสบายเห็นไหมพอสบายเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยทั้งกายสบายและจากนั้นก็ วางใจสบายๆคือทุกอย่าง ต้องสบาย แล้วก็ทำเป็นประจำสม่ำเสมอ ระยะเวลาไม่เป็นไรนะนั่งทีหนึ่งห้านาที สิบนาทียี่สิบนาทีหนึ่งชั่วโมงหรือนานเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ขอแค่ว่าเรานั่งแล้วในช่วงนั้นน่ะสบาย ถ้าเมื่อไหร่รู้สึกตึง คลายก่อนคลายใจก่อนลืมตาขึ้นมาก็ได้แล้วก็เริ่มใหม่ เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่นี่เป็นสิ่งที่เป็นเทคนิคที่เราจำเป็นจะต้องมาศึกษาเรียนรู้แล้วก็ทำให้เป็นประจำ นั่งให้เป็นปกติและสุดท้ายมาสังเกต อารมณ์ของเราในแต่ละวันเนี่ยเป็น อะไรกันยังไงแล้วจะได้รู้จัก ตัวเองมากขึ้น รู้ความต้องการของตัวเองมากขึ้นและจะได้เดินไปในเส้นทางที่ถูกต้องตรงตามที่ว่า ใจเรา ควรจะเป็นนะนะ ครอบครัวเนี่ยเป็นตัวปูปูพื้นฐานให้กับตัวเรา ถ้าครอบครัวส่งต่อความคิดที่ดี ความรู้ที่ดีความเข้าใจโลกที่ดีแล้วก็มีมุมมองที่ดีกับโลกเนี่ย ชีวิตในเบื้องต้น เบื้องกลางหรือว่าเบื้องปลายเนี่ย ก็จะมีแต่ความสุขความบริบูรณ์นี่ก็คือกรอบที่อยากจะให้เราได้ มามองกันไว้ วันนี้ก็ได้ไปอ่าน ทั้งบทความทั้งนั่งฟังคนพูดกันเป็นข้อมูลข่าวสารอะไรตามปกตินะปกติก็ทำหน้าที่อยู่แบบเนี้ย ฟังฟังเสร็จปุ๊บแล้วก็มันก็มีข่าวสงกรานต์คิดว่าไม่น่าจะมีข่าวอะไรก็ยังอุตส่าห์มีข่าวมีข่าวที่ไม่ค่อยน่าชื่นใจขึ้นมาซึ่งก็ต้องบอกว่าข่าวส่วนใหญ่เนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้า เนี่ยเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีทั้งนั้นนะนะก็นั่งฟังไปแต่ว่าที่ต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องฟังกันไปเนื่องจากว่า จะได้พอรู้บรรยากาศ ของคน ว่าบรรยากาศของคนเป็นแบบไหนวันนี้คำหนึ่งซึ่งได้ยินบ่อยก็คือว่าการใช้อำนาจ จะไปกดคนที่ด้อยกว่าไม่ว่าจะเป็นฐานะด้อยกว่าไม่ว่าจะเป็น เพศที่ด้อยกว่าหรืออะไรก็ตามแต่ที่เขาใช้อำนาจในการไปกดเนี่ยอันนี้คำนี้ที่เขาพูดกันเยอะ ในวันนี้ ถามว่าถ้าเกิดว่าคนมีอำนาจแล้วจะรู้สึกอย่างไร คือถ้าเรามีอำนาจเสร็จสิ่งหนึ่งซึ่งเขาต้องการก็คือว่า ความรู้สึกว่าสามารถจะควบคุม ได้ควบคุมไม่ว่าเรื่องไหนเขาจะคุมตัวนั้นได้ถ้าคุมได้ถือว่า มีอำนาจ แม้กระทั่งวันนี้เจออีกหนึ่งบทความก็พูดถึงเรื่องอำนาจเหมือนกันนั่นแหละ อำนาจสำหรับผู้ที่กำลังลดน้ำหนักอยู่แบบนี้นะคือเขาไปสัมภาษณ์คนที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ ส่วนใหญ่ที่ลดได้แล้วนะพอไปสัมภาษณ์ ฝรั่งพอสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่า เขา gain control ก็คือว่าสามารถจะควบคุมตัวเองได้ทุกๆคนที่สำเร็จ ควบคุมตัวเองได้ทั้งในเรื่องของใจความอยากเนี่ยมีความอยากเสร็จเริ่มห้ามได้ คุมได้เรื่องของอาหารก็คุมได้อาหารชนิดนี้ เลิกกินไปเลยแบบเนี้ยนะ แม้ว่าเขาจะลดได้แม้เพียงครึ่งกิโล หรือว่าหนึ่งกิโลหรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่เขาจะรู้สึกควบคุมตัวเองได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนสุดท้ายถ้าเกิดว่าไปจนถึงจุดที่เขาตั้งใจเนี่ย สมมติว่าอยากจะลดสักยี่สิบกิโลเงี้ยนะเขาทำได้จะหนึ่งปีหรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่พอไปถึงจุดนั้นเสร็จปุ๊บ จะเกิดความพึงพอใจ ขั้นตอนตรงนี้ จะทำให้บุคคลคนนี้ มีความสุข นี่คือสิ่งที่เอามาบอกให้พวกเราฟัง ดังนั้นเนี่ยการที่ว่าคนพอมีอำนาจเสร็จ เมื่อกี้พูดถึงการดูแลตัวเองคุมการกินของตัวเองยังรู้สึกว่าคุมได้เลยแล้วก็มีความสุข อีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งก็ต้องบอกว่าการใช้ชีวิตของมนุษย์เนี่ยมันจะมีอยู่สองขั้วหลักๆนะ ขั้วที่ดี กับขั้วที่ไม่ดี ถ้าจะว่าไปแล้วแบ่งเป็นสามขั้วที่กลางๆก็มีแต่ขั้วกลางๆเนี่ยอันนี้คือต้องบอกว่าพร้อมที่จะเท น้ำหนักอาจจะไม่มากเยอะเท่าไหร่แต่ว่าพร้อมที่จะเทถ้าเกิดว่าอำนาจ ฝ่ายที่ไม่ค่อยดีนักชนะ ตรงกลางๆนะก็จะเทไปเลยดังนั้นอำนาจที่มีอิทธิพลหลักๆกับชีวิตมนุษย์เนี่ย เป็นอำนาจฝ่ายที่ไม่ดี กับฝ่ายดี ซึ่งก็มีผลใกล้เคียงกันนะแล้วก็ธรรมะถ้าเกิดว่า ไปไล่อ่านเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจะพูดถึงขั้วตรงข้ามอยู่เสมอ มีดำมีขาวมีสุขมีทุกข์มีเศร้ามีดีใจมีอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะขั้วตรงข้ามกันอยู่ที่ว่าเราจะไป เท ตัวเราเนี่ยไปฝั่งไหน เทไปในทางที่ดี ทางที่ดีก็จะส่งผลแล้วก็เราก็มีอำนาจที่จะควบคุมได้บางอย่าง ถ้าเทไปในทางที่ไม่ดี เราก็จะมีอำนาจ ควบคุมไปในอีกบางอย่าง ซึ่งไม่ดีคำว่าบารมีเนี่ย มีทั้งบารมีในทางที่ดีอย่างเช่นที่พวกเราเนี่ยนะ มหาเศรษฐีผู้ใจบุญทั้งหลายทำกันอยู่เนี่ยสั่งสมบารมี คือบุญที่เอาชีวิตเป็นเดิมพันทำ เราก็จะได้บารมีเกิดขึ้นมาแต่ใน ทางตรงกันข้ามก็จะมีบุคคลอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งทุ่มเททำความไม่ดี โดยการเอาชีวิตเป็นเดิมพันเนี่ยนะแล้วเขาก็ทำ ทำเสร็จเขาก็จะมีการควบคุมได้ในระดับหนึ่ง เหมือนกับแบบเป็นนักเลงแบบเนี้ยนะชีวิตเขาเสี่ยงนะ ทำตัวใหญ่พกปืนกลางเลยไปนู่นนั่นนี่แก๊งนั่นแก๊งนั่นอะไรเงี้ยสถาบันนู่นสถาบันนี่ใส่เสื้อช็อปมาเห็นกันไม่ได้ก็เข้าไปใส่กันเลยแบบนี้นะนั่นก็คือว่าความรู้สึกที่ เทใจไปแบบนั้น ตรงนั้นแหละเขาใช้ชีวิตเสี่ยง พอเสี่ยงเสร็จปุ๊บแล้วก็เขาก็จะมีอำนาจในระดับหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยใจมันจะเทไปใจมันจะเทมา คนที่เทใจไปทางบวก เป็นปกติเขาเรียกว่าคนที่มีความเห็นตรง คนที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ส่วนคนที่เทไปอีกทางหนึ่งเขาก็จะบอกว่าเป็นคนที่ไม่เห็นความเห็นไม่ตรง เป็นมิจฉาทิฏฐิ เห็นโลกเพี้ยนไป ว่าทำไม่ดีแล้วจะรู้สึกดี ไป ตบตีเขาไปข่มเหงรังแกแล้วจะรู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจแล้วจะรู้สึกดี คือมันจะเป็นกับดัก ที่เอามาล่อให้ให้ มนุษย์เนี่ยมีความรู้สึกแบบนั้น นี่คือกรอบที่อยากจะให้พวกเราได้ รู้กันไว้และจะได้เข้าใจว่ามันมีสองฟาก ชิงกันอยู่เสมอ แม้แต่ตัวของเราเองที่นั่งฟังหลวงพี่พูดอยู่เนี่ย รวมถึงตัวหลวงพี่ด้วยมันก็จะชิงกันอยู่ มันอยู่ที่ว่า เราเองจะจะชิงกันได้เมื่อไหร่มันมีบางคนเขาเปรียบเทียบดีเหมือนกันนะว่าเวลาเรายื้ออะไรสักเรื่องหนึ่งจะสู้ กับอีกคนหนึ่ง ในเชิงลบเนี่ยใช้แรงเยอะใครที่ใช้แรงเยอะดึงกลับเข้ามาหาตัวเองได้คนนั้นชนะเนี่ย จะรู้สึกแฮปปี้แล้วก็มีความสบายอีกคนหนึ่งในทางตรงข้ามใครปล่อยได้ก่อน ภาระนั้นมันก็จะหลุดไปแล้วตัวเองก็รู้สึกเบาไม่ต้องใช้แรงที่มาสู้กันเนี่ยนี่ก็คือมนุษย์ ในเชิงของพระพุทธศาสนา ใครปล่อยได้ก่อน ใครวางได้ก่อนก็จะเบาลองนึกถึงเราถืออะไรสักอย่าง ทีแรกเนี่ย มันอาจจะไม่หนัก ถือของเล็กๆสักชิ้นหนึ่งเนี่ยนะแต่ถือค้างไว้นานๆเนี่ย ถ้ากล้ามเนื้อเรา แข็งแรงไม่พอ มันจะหนัก ขึ้นเรื่อยๆนี่คือธรรมชาติของมนุษย์ จิตใจก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะนะว่า เราเองก็จะมีเรื่องหนัก เรื่องเบาที่เข้ามาชิงกันอยู่ สม่ำเสมอเนี่ยสิ่งที่เราทำได้เลยก็คือว่าต้องรักษาใจ คุมใจ ให้ได้ ถ้าเราคุมได้มากเท่าไหร่แต่การคุมใจเนี่ย ใจไม่เหมือนกับม้านะ ที่ว่า เอาบังเหียนไปลากไปดึงไปจูงแล้วก็ใช้แรงบังคับมาแบบเนี้ย หลวงพ่อทัตตาท่านบอกใจเหมือนลิง ลิงก็วิ่งปลูปลาปลูปลาไปนู่นถ้าอยากจะให้ลิงอยู่นิ่งต้องเอากล้วยไปล่อ ท่านว่าแบบนั้นหาของมาล่อเสร็จปุ๊บลิงมันก็จะวิ่งเข้ามาแล้วก็จะวนอยู่แถวๆนั้นแหละถ้ารู้ว่าตรงนี้มีกล้วย ตรงนี้มีอาหารที่ชอบเนี่ยจะวนอยู่แถวๆนั้นแหละใจก็เป็นแบบนั้น ดังนั้นการบริกรรมภาวนาสัมมาอรหัง การนึกบริกรรมนิมิตดวงแก้วองค์พระหรือก้อนน้ำแข็งใสๆหรือดอกไม้หรืออะไรก็แล้วตามแต่เนี่ยที่ถือว่าเป็นนิมิตเวลาเรานั่งสมาธิ หรือบริกรรมภาวนาว่าพุทโธ หรือยุบหนอพองหนออะไรก็ตามแต่ นั่นคือของล่อ ที่เอาไว้ดึงใจให้กลับมา เท่านั้นเองเพราะใจเนี่ยคุมยาก จะใช้กำลังบังคับอะไรเนี่ยไม่ได้ยิ่งใช้แรงดึงมากยิ่งต้านแรง ต้องค่อยๆล่อกลับเข้ามาให้เขา ให้เขาอยากเข้ามาแล้วมันก็จะทำให้เราควบคุมได้ง่ายมากขึ้นนะนี่เป็นสภาวะของใจที่มาบอกให้พวกเราทราบและบางคนก็บอกโอ้มันคุมยากเหมือนกันหลวงพี่ นั่งหลับตานี่ใจมันวิ่งปูดปาด ฟุ้งไปหมดนู่นนั่นนี้มันเป็นสภาวะปกติ ใจเนี่ย คุมได้ยากไม่ใช่ว่าเฉพาะที่ครูบาอาจารย์เราสอนเนี่ยนะไม่ว่าเฉพาะเรื่องที่หลวงพี่มาบอกนะว่าใจคุมได้ยากแม้ในพระไตรปิฎกก็บอกว่าจิตเนี่ยหรือว่าใจเนี่ยคุมได้ยากมากนะก็ขอเอามาอ่านให้พวกเราฟังแล้วกันว่ามันคุมได้ยากขนาดไหน จิตเนี่ย ที่ดิ้นรนเนี่ยนะคือจิตมนุษย์เนี่ยมันจะดิ้นรนอยู่ตลอดวิ่งปูดปาดปูดปาดไปหาสิ่งที่ชอบ จิตที่ดิ้นรน กวัดแกว่งรักษายากเห็นไหมจะคุมมันได้ยากห้ามก็ยาก ผู้มีปัญญา สามารถควบคุมให้ตรงได้ เหมือนช่างศรดัดลูกศรให้ตรงฉะนั้นถ้าเรารู้ เราจะคุมได้ จิตเนี่ยถ้าเรารู้นะมีปัญญา รู้ไม่ใช่ฉลาดนะเมื่อวานบอกไปแล้วฉลาดกับปัญญาต่างกันถ้าเรามีปัญญาเราจะรู้วิธีที่ว่าดึงใจกลับมาอย่างที่บอกเมื่อกี้หาของมาล่อล่อเสร็จแล้วเป็นยังไง ทีแรกเนี่ย จะดิ้นรนก่อนมันจะสู้ จิตจะดิ้นรนดิ้นรนยังไงเอ่ย จิตนี้ย่อมดิ้นรนไปมาในช่วงแรกที่เราพยายามจะคุมเขาเนี่ยล่อมาเนี่ยมันจะดิ้นอยู่มันพยายามจะสู้ในช่วงแรกๆเนี่ย เหมือนปลา ที่ถูกยกขึ้นจากน้ำโยนไปบนบกฉะนั้น สู้มากนะลองนึกถึงปลาถ้าเราโยนขึ้นไปบนบกเนี่ยดิ้นสู้ ดังนั้น ผู้มีปัญญาจึงควรละบ่วงแห่งมารหรือว่าวงจรกิเลสเนี่ยนะประกอบด้วยอะไรบ้างเอ่ย ประกอบด้วย อวิชชาความไม่รู้ ตัณหา ความอยาก แล้วก็อุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่นเราใหญ่เราเก่งเราแก่เรารู้มากกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยสิ่งต่างๆเหล่านั้นคือคือเป็นกับดัก เป็นกิเลสที่เขาเรียกว่ากิเลสวัฏก็คือเป็นวงจรกิเลสมันหมุนมันวนอยู่แบบนี้เรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องใหม่ คนก็สู้กันมาตั้งแต่ในสมัยพุทธกาลแล้วแหละดังนั้นเราเองเนี่ย ถึงวันนี้แล้ว คนเนี่ยนะก็ขอย้อนกลับไปบอกนี้ความไม่รู้ยังมีไหมเอ่ยถึงวันนี้แล้วเนี่ย ไล่ตั้งแต่สมัยพุทธกาลมาถึงวันนี้ความไม่รู้ก็ยังมีอยู่ความอยากมีไหม อยากได้อยากมีอยากเป็นไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นคนมีกันอยู่บ้างเอ่ย คนก็ยังมีอยู่ แล้วก็ อุปาทานเนี่ย ความยึดมั่นถือมั่นเราดีกว่าเราเก่งกว่าเราหนุ่มกว่าอะไรก็ตามแต่ที่รู้สึกว่าเรากว่ากว่ากว่าหรือเหนือกว่าอีกคนหนึ่งอะ ถ้าเราวางของผู้นั้นได้ หัวโขนที่ใส่อยู่เขาบอกวางบ้างก็ได้ สุภาษิตไทยเนี่ยล้อกับ การทำงานของกิเลสทั้งนั้นน่ะ ผู้เฒ่าผู้แก่ บรรพบุรุษของเราเนี่ยฉลาดมากนะถือพระพุทธศาสนาเป็น เป็นแกนที่เอามาทำวัฒนธรรม แล้วก็ทำให้เรามีความเข้มแข็งขึ้นมาแต่เสียดาย ที่คน เอ่อไม่ได้มาศึกษาโดยแท้แล้วก็ให้ความสำคัญน้อยลงไป หรือว่าบางทีเนี่ยไม่เข้าใจ เลยดูเบากันไปนิดแล้วก็ทำให้แบบบรรยากาศ ที่ที่ควรจะดีคนที่แทนที่ว่าแบบจะฉลาดจะอะไรมากขึ้นเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันหลุดไปจากจากสิ่งที่ บรรพบุรุษต้องการ จะให้พวกเราได้รู้นี่แหละ ดังนั้นเราเองมาเป็นชาวพุทธสิ่งที่เราควรทำและพึงทำแล้วก็ต้องทำด้วยเนี่ย คือการหัดคุม ใจเนี่ยให้ได้ล่อมาก่อน ถ้าล่อกันเป็นประจำเหมือนฝึกลิง ทีแรกก็ยากอยู่ดิ้นรนเพราะว่าบางทีจับได้แล้วให้มาที่เขาฝึกไปขึ้นมะพร้าวหรือไปเล่นละครหรืออะไรลิงเนี่ยนะถ้าเราเห็นเขาฝึกได้ ถ้าล่อเข้ามาแล้วก็ได้ผลประโยชน์ตอบแทนในสิ่งที่ ลิงตัวนั้นทำเนี่ยเขาก็จะทำตามนั้นๆเนี่ยทำตามได้ดังนั้นค่อยๆฝึก ใจเราเป็นสิ่งที่ต้องฝึกเราก็ฝึกกันไปนะคุณครูไม่ใหญ่ให้วิธีเราไว้แล้วหลับตาเบาๆ ผ่อนคลายสบายรวมใจหยุดนิ่งไว้ที่ศูนย์กลางกายแล้วก็นึกนิมิตที่เราชอบ ให้ใจเราใสสะอาดสว่างอยู่นี้คือสิ่งที่เราต้องทำช่วงนี้ โลกร้อน เราก็ต้องดึงใจให้เย็น คุมใจตรงนี้ให้ได้ถ้าเราคุมได้ เมื่อนั้นหมายความว่ายังไงเมื่อนั้นหมายความว่าเราชนะ ชนะใจเราแล้วเนี่ยพอชนะได้ก็คุมได้ตามที่บอกไปเมื่อกี้นั่นแหละว่าชนะใจตัวเอง อดไม่กินได้นี่แค่ลดความอ้วนนะนะ ชนะได้เนี่ยก็คุมได้คุมใจได้แล้วก็ถ้าทำต่อเนื่อง สม่ำเสมอ แล้วก็หมั่นสังเกตเนี่ยว่าปรับแบบนี้ทำแบบนี้ชีวิตจะดีแล้วก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอก ช่วงนี้ เป็นช่วงที่ว่าเราเองต้องหมั่นทำหน้าที่กัลยาณมิตรมากนิดหนึ่ง คนร้อน คนรุ่มนะอย่างน้อยที่สุดเนี่ย เห็นพระครู สมุสิริวงศ์วุฒิวังโสนะผอ.สำนัก สื่อสารองค์กรเนี่ยท่านก็ชวน ให้มาถ่ายรูปกันในช่วงนี้เพื่อที่จะได้เข้ากับบรรยากาศวันคุ้มครองโลกว่า นั่งท่า สมาธิเนี่ย ขัดสมาธิแล้วก็เรียกว่า peace position เนี่ยนะถ่ายกันถ้าเรามีภาพพวกนี้เอามาแบ่งเอามาเอามาปันกันแล้วก็แชร์ขึ้นไปใน หน้า Facebook หรือในกลุ่ม ไลน์ ที่ไหนก็ได้ ให้คนได้เห็นหรือเปลี่ยนรูปภาพประจำตัวเราไปนั่งสมาธิแบบนี้นะ ให้คนได้รู้แล้วก็ได้เห็น แล้วก็จะได้นึกและอาจจะสอบถามว่า สมาธิที่ดียังไง สมาธิดีตรงที่ทำให้คนที่นั่งเป็นประจำเนี่ยมีความสุข สุขจะเกิดจากภายในและโดยที่ว่าไม่ต้องไปเสียตังค์ไม่ต้องไปเสียอะไรเลย สุขได้ด้วยตัวเอง สุขที่ไหนก็ได้ อยู่บนรถ นั่งบนเรือ หนีไปอยู่บนเกาะเนี่ยนะ หรือแม้แต่ออกไปนอกโลกไปอยู่บนอวกาศสถานีอวกาศต่างๆ ถ้ารู้จักทำสมาธิ เขาก็สามารถจะหาความสุขได้ด้วยตัวเขาเอง แล้วจะรู้ว่าชีวิตเนี่ยต้องการอะไร แล้วพอเขาได้ไปสัมผัสความสุขตรงนั้นที่มีได้เนี่ย เอ่อ เขาจะรู้ เขาจะเห็น ดังนั้นก็ฝึกไปเถอะ การฝึกใจของเราเนี่ยนะ คุมกันไว้แล้วก็บอกเข้าไปว่า ถ้าอยากทำความดี และเป็นความดีที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยเนี่ย ฝึกใจ ตรงนี้แหละเป็นความดีที่สามารถจะทำให้ชีวิตดีขึ้นได้ในหลายมิติเลยนะ ก็ขอเอาอีกพระสูตรหนึ่งมาอ่านให้ฟังอีกทีนึงแล้วกันว่า การฝึกจิตเนี่ย ที่ควบคุมได้ยาก เปลี่ยนแปลงง่ายใจเนี่ย ปลูดปลาดปลูดปลาดเปลี่ยนแปลงเรื่อย ชอบใฝ่หาแต่อารมณ์ที่ปรารถนาใจมักจะไปสิ่งที่เราชอบ วิ่งไปในที่ที่เราชอบ แต่ถ้าเราฝึกได้ เราคุมได้ จัดว่าเป็นความดี แล้วก็จิตที่ฝึกแล้วจะนำสุขมาให้ ผู้ที่มีปัญญาเนี่ยนะ ควรรักษาจิตที่เห็นได้ยากยิ่ง ละเอียดยิ่ง ชอบใฝ่หาแต่อารมณ์ที่ปรารถนา เพราะจิตที่คุ้มครองแล้วย่อมนำสุขมาให้ นี่คือสิ่งที่อยากจะฝากพวกเราว่าฝึกไปเถอะ อย่างน้อยเนี่ยเราฝึกใจตัวเรา อย่างน้อยเปิด Facebook มาเห็นหน้าตัวเรานั่งสมาธิอยู่แบบเนี้ยนะ ก็นึกอยากจะนั่ง หรือเห็นคนอื่นเขานั่ง แปลกนะ ถ้าเกิดเห็นคนทำอะไรซ้ำๆอยู่ทุกๆวันเนี่ย คนจะรู้สึกอยากจะทำแบบนั้น ดูบ้าง ช่วงนี้ก็ขอเชิญชวนแล้วกัน ก็ช่วยๆพระอาจารย์พระครูสมุสนิทวงศ์นะว่ามาโพสต์รูปในโซเชียลมีเดียต่างๆของเราเถอะ เป็นรูปนั่งสมาธิให้คนอื่นเขาเห็นและรู้สึกสบายใจ ช่วงนี้รวมญาติก็มารวมตัวกันนะว่าแบบ เอ่อ มาจากตรงนั้นตรงนี้ชวนเขาในจังหวะแบบนี้แหละที่ว่าโอกาสที่เรามีเนี่ยที่จะมารวมกันหามาหาเราใกล้ๆเนี่ยบางทียากตอนนี้มีแล้วก็ชวนเขาแล้วก็ชวนให้เขามาอยู่ในเส้นทางแห่งความสุข เดี๋ยวมาลองฟังเด็กๆเขาดูแล้วกันนะว่าน้องๆเขาจะชวนโพสต์รูปเนี่ยอะไรกันยังไงบ้างเดี๋ยวลองฟังกันดูเนาะ
สวัสดีค่ะ น้องปิ่นค่ะ ปันปันค่ะ น้องปา น้องปิ่นขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลก ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เนื่องด้วยเดือนธรรมชัย วันคุ้มครองโลก ยี่สิบสอง เมษายน
น้องปันปันขอเชิญชวนทุกๆท่านให้โพสภาพนั่งสมาธิ เพื่อเป็นต้นบุญต้นแบบด้วยกันนะคะ
สามารถโพสต์ภาพได้ ทุกๆวันหรือบ่อยๆ ขอกราบอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เด็กๆเขาก็ชวนแล้วนะดังนั้นก็ผู้ใหญ่ถ้ามีภาพที่นั่งสมาธิอยู่เอามาโพสต์หรือว่าให้คนอื่นมาช่วยถ่ายให้เราหน่อยก็ได้ลูกหลานไหนๆก็รวมญาติแล้วก็มีตัวอย่างให้ดูเล็กๆกันนะนี่ให้เด็กๆมานั่งก็ได้มีลูกมีหลานก็สอนเขานั่งสมาธิเป็นไงเอ่ย ดูแล้วก็รู้สึกสบายใจดูแล้วก็แบบเออต้องแบบเนี้ยในที่ที่สบายๆนั่งสบายๆเด็กเนี่ย ดูเขานั่งแล้วเขาสบายนะเห็นไหม สบายๆเราก็ก๊อปได้เหมือนกัน ความสบาย เป็นฐานที่จะทำให้เราทำอะไรก็ได้ไม่ว่าทางโลกหรือทางธรรม สบายใจเสร็จจิตนี่มีความวิจิตรความคิดสร้างสรรค์ก็จะเกิดความเครียดความอะไรก็ไม่มีมีแต่สิ่งที่ดีๆทั้งนั้นน่ะดังนั้นก็ทำหน้าที่กันเนาะชวนคนมานั่งสมาธิด้วยกัน เดือนนี้ นอกจากว่าจะมารวมตัวกันใส่ฐาน แอล อี ดี ที่จะมา วางเรียนกันอยู่ในลานธรรมพระมหาธรรมกายเจดีย์เนี่ยนะ ก็ มีบุญในเรื่องของการโพสต์ภาพเนี่ยแหละทำได้ง่ายๆ ไม่ยากแล้วก็ชวนคนมานั่งสมาธิด้วยกัน ตรงนี้เป็นสิ่งที่จะทำให้เรา สามารถที่จะทำให้คนเนี่ย เขารู้จักความสุขที่แท้จริงได้ ถือว่าช่วยกันคุ้มครองโลกจริงๆ คุ้มครองโลกเริ่มจากคุ้มครองจิต คุ้มครองใจของเราเองเราเองทำตัวเป็นตัวอย่างทำกันแบบเนี้ย บางคนไม่กล้าที่จะชวนนู้นนั่นนี้ชนะให้ได้นะถ้าเมื่อไหร่เราชนะใจตัวเองได้เราจะเริ่มที่สามารถที่จะ คุมคนได้เริ่มที่จะแนะเขาได้การคุมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปกดไปอะไรแบบเนี้ยนะ เกริ่นไว้แล้วในเบื้องต้นว่า มันมีเชิงลบ มันมีเชิงบวกเชิงลบนี่จะแรงๆ แต่เชิงบวกเนี่ยจะเย็นๆคนฟังเสร็จเราคุมได้ก็หมายถึงว่าเราโน้มน้าวให้เขาเข้าใจ พอเขาเข้าใจเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะทำตามที่เราชวนกันได้ ง่ายๆสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่นั่งฟังมาจนถึงตรงนี้เนาะ ชนะใจเราให้ได้ เราถึงจะคุมใจเราได้ เมื่อไหร่ที่เราคุมใจเราได้แล้ว เมื่อนั้นน่ะ อานุภาพจะเกิด เรื่องดีๆจะเกิด แล้วก็จะเข้าใจถึงคำว่าสุขที่แท้จริงเนี่ยที่อยู่ภายใน เป็นยังไงก็ขอให้ทุกๆคนที่นั่งฟังหลวงพี่พูดอยู่ตรงนี้เข้าถึงความสุขที่แท้จริงภายในกันได้ง่ายๆกันทุกๆคนเลยนะ ช่วงนี้เทศกาลสงกรานต์ เริ่มต้นปีใหม่ขอให้มีแต่สิ่งดีๆสำหรับชาวไทยทุกท่านที่อยู่ในบ้านเมืองเรานี้หรืออยู่ทั่วโลกอยู่ตรงไหนก็ตามแต่ ใจ ถ้าเอามาหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายได้ ใจเราอยู่ที่เดียวกัน รวมใจนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายให้เป็นปกติ สติ สบาย สม่ำเสมอ สังเกตสี่สอเนี่ย จำไว้ให้ขึ้นใจและทำเป็นปกติ สติ สบาย สม่ำเสมอ สังเกต เน้นสบายสบายขึ้นมา และเดี๋ยวเราจะชนะใจของเราได้ แล้วจะคุมใจของเราได้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่า ถ้าเราคุมได้เป็นปกติแบบเนี้ย จะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา อันนี้ก็เป็นการบ้านที่ฝากไปลองสังเกต ฝากไปลองทำกันดูนะ สำหรับวันนี้ก็พอสมควรกับเวลา ความดีชนะทุกสิ่ง ความจริงชนะทุกอย่าง พรุ่งนี้ก็พบกันเนาะ สองทุ่มจนถึงสองทุ่มครึ่ง สำหรับวันนี้ ก็ตั้งใจรับพรกันนะ ด้วยบุญที่ตั้งใจฟังธรรม เป็นปกติ ต่อสู้ กับสิ่งที่ ขวางอยู่ในใจเรา ชนะใจเราได้ แม้ในเรื่องที่ง่ายๆ จนถึงเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วก็ ชนะได้โดยยาก ซึ่งเราก็รู้ดีอยู่แล้วว่าเรื่องนั้นคืออะไร การต่อสู้ที่พวกเรานักสร้างบารมีทำกันมาเป็นปกติอยู่นี้ เราสามารถชนะ ในสิ่งที่ชนะชนะได้ยากมากที่สุด คือกิเลสในใจ ก็ขอให้ด้วยอานิสงส์อานุภาพตรงนี้ ของใจพวกเรา จงกลั่นกาย กลั่นวาจา กลั่นใจของพวกเราทุกๆคน ให้ใสสะอาดสว่าง ให้มีแต่สุข มีแต่โชค มีแต่คำว่าสมหวังสำเร็จสำเร็จสำเร็จไปทุกภพทุกชาติ มหาทานบารมีที่สั่งสมเป็นปกติ ก็ขอให้สามารถจะดึงสมบัติจักรพรรดิ สมบัติต่างๆที่เคยได้ประกอบเหตุสร้างไว้ ข้ามภพข้ามชาติ ให้เราได้นำมาใช้สร้างบุญต่อบุญให้ได้มากยิ่งขึ้นโดยสะดวก โดยง่ายดาย แล้วเมื่อไหร่ ตั้งใจจะประพฤติปฏิบัติธรรม ก็ขอให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในได้โดยง่าย โดยเร็วพลันตราบจนถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่าน ทุกประการเทอญ รักษาอารมณ์กันให้ดีเนาะ แล้วก็ไปทบทวนบุญกัน เสร็จแล้วก็น้อมอุทิศถวาย แก่มหาปูชนียาจารย์ ถวายแด่หลวงพ่อธรรมชโยของพวกเรา แผ่เมตตาไปถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย คืนนี้ขอให้หลับในอู่ทะเลบุญ พรุ่งนี้ตื่นมาตอนเช้าวันหยุดนะนะ ตื่นมาในอู่ทะเลบุญแล้วก็ให้มีความสุขมากๆ อยู่กับครอบครัว อยู่กับตัวเรา อยู่กับองค์พระแบบนี้ไปทุกวันเลยนะ สำหรับคืนนี้ ขอเจริญพร